ครับสวัสดีครับป้านางครับสวัสดีครับป้านางวันนี้ผมมาจังหวัดบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะเจริญเจริญ จ้า
ป้าโทรหาผมสองรอบแล้วนะ
จ้า
พอดีเพิ่งมาจาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาดูของป้านางก็คือปลูกทุเรียนอยู่กี่ต้นครับป้า
41ค่ะ
41ต้นแล้วมันเกิดปัญหาไงบ้างป้าเนี่ยเล่าฟังหน่อย
จ้า ป้าไม่ชอบ ใส่ ไอ้นี่ไปแล้วนะมันไปเล็กๆอ่ะเลยให้อาจารย์มาดูจ้า
ไปแล้วก็คือไม่กินอาหาร ไม่ กินปุ๋ยนะ
จ้า
ก็ป้าใช้สูตรเสมอสูตร 16
จ้าสุดเสมอเพิ่งใส่
16 16 15 15
ทีเดียว
15 15หรือ16 16
16 16 ค่ะ
อ๋อ 16 16นะของปุ๋ยยาร่านะ
จ้า จ้ายาล่า
ยาร่าปรากฏว่าใส่แล้วนี่ครับมันเป็นภาวะคือเริ่มมีก้านไม้กวาดก็คือนี่เริ่มเฉา เริ่มเหี่ยวแล้วก็ มันเหมือนก็นี่ต้นมันแห้งนะต้นมันตายนะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะ
มันตายจริง
มันหักตรงนี้นะอย่างนี้นะโอเคอยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าถ้าต้นไหนที่มันนะป้าไม่ตัดให้มันตรงนี้หน่อยนะอย่าให้มันลามนะป้าตัดเลยปุ๊บอ๋อตัดปุ๊บอย่างนี้โอเคครับพี่น้องเกษตรกรดูนะครับที่ผมเคยพูดบอกว่า ในกรณีที่ใส่ปุ๋ยถึงจะเป็นยังไงแล้วแต่ราคาเท่าไหร่กระสอบเท่าไหร่ตอนนี้
ไอ้ยาล่าพันก็เป็น1,800หรือเปล่า
พันกับ 1,800นะครับ
1,800
1,800นะครับดูฮะ1,800ได้แค่นี้ เดี๋ยวคุณป้าไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมมาแก้ไขให้ก็คือเดี๋ยวคุณป้าก็เริ่มแรกก็คือใส่ยิปซัม1 กิโลก่อน
จ้า
1 กิโลก่อน
ใส่ไปแล้วค่ะ
ใส่แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปก็ใส่กิโลหนึ่งหลังจากนั้นผมดูสภาพแล้วนี่นะฮะ จากที่ผมเคยบอกป้าว่าใส่เดือนละ1 กิโลถูกต้องไหมครับ
จ้า
ป้าก็ขอเป็นผมขอป้าเป็น15 วันครั้งละครึ่งกิโล เพราะว่าช่วยเขาเพราะตอนนี้คือแย่สภาพแย่มากครับแล้วก็เป็นทุกต้นไหมป้าเหมือนทุกต้น
มัน
เหมือนกันหมด
เหมือนกันเหมือนตัวมันเป็นแบบนี้
เราป้ามาดูต้นนี้ดูต้นนี้ป้าดูต้นนี้ดูนะครับนี่ผมมานี่คือเกรงใจป้ามากแล้วเพราะป้าโทรหลายรอบแล้ว
เป็นทั้งแปลงเลยนะครับ อ่า
หลายรอบ
โทรหลายรอบ
อยากให้มัน ดูแลหน่อ
ครับนี่ไม่เป็นไร
อืม
ยป้าก็ชอบ
ฮะนี่เอางี้อันนี้คือแมลงลงนะฮะแมลงครับนี่ครับแมลงแมลง
อ๋อ นี่ครับแมลงนะครับตัวนี้นะครับ
นั่นแหละแมลง
แมลงกินนูนนะฮะ
ครับ
ตัวนี้แหละลูก
ครับนี่ครับ เดี๋ยวแมลงตัวนี้ก็คือ ป้าใช้อย่างนี้ก็ได้ใช้ ช่วงแรกเนี่ยคือพี่น้องเกษตรกรครับที่ผมเคยบอกว่า ยิปซัมเนี่ยที่มีกำมะถัน 17% เนี่ยสามารถป้องกันแมลงได้คือป้องกันได้ครับแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการดูดซึมเพราะว่าต้องใช้ประมาณ3 เดือนแต่ถ้าไม่ทันก็ใช้ฉีดพ่นก็ได้นะครับแล้วก็หรือ ใช้สเปรย์ฉีดพ่นแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็ยังไม่กินเต็มที่ก็ต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าใส่ไปก่อนนะ
จ้ะ
แล้วก็ถ้าป้าคิดว่ามันก็ใช้สเปรย์
โอเคจ้ะ
ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นก็ได้ที่ต้นก็ได้นะป้องกันไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็คือแมลงหนักมากแต่สำคัญก็คือป้าใส่แล้วยอดไม่เดินไหม้อย่างนี้นะนี่ป้ายเดี๋ยวดูป้าย
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ นั่นแหละ
นี่นะครับมันไหม้อย่างนี้ครับนี่นะครับนี่ป้าใส่เคมีเป็นอย่างนี้ครับนี่นะครับคือบางครั้งเนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยนึกว่าไม่กินอาหาร
อ๋อ
ใบมันก็ไม่มาถูกต้องไหมป้า
จ้าจ้าจ้า
ป้าเลยเครียดโทรหาผมผมก็
เครียดหนัวเนาะผู้นี้ยัง
<laughs>
แฮงมักปลูกต้นไม้แต่เนาะ
ก็เอา
เออ
นี่ผมมานี่คือเกรงใจป้าเดี๋ยวนี่ผมออกมาจากศรีสะเกษออกจากป้าผมก็จะไปที่ลุงภูที่ อะไรนะไอ้ที่โคราชอ่ะเขาก็เดือดร้อนเรื่องต้นไอ้มะละกอดังนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรนะการปลูกทุเรียนเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าเขาทานอะไรไม่ทานอะไรนะดูนะนี่ผมที่ผมพูดว่าเมื่อกี้ป้าซื้อกระสอบละ1,800เนี่ยใส่ปรากฏว่าเขาไม่กินเดี๋ยวหลังจากที่ป้าใส่ยิปซัมผมไปแล้วเนี่ยสัก2 อาทิตย์มันก็จะเริ่มเองนะครับจะเริ่มออกนั่นเองเพราะตอนนี้ป้าเพิ่งใส่ได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ได้4 วันจ้ะ
ได้4 วันเดี๋ยวก็มันก็จะเริ่มมีพวกนี้มาใช่ไหมเนี่ยพวกนี้เริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยเริ่มมาแล้ว
จ้า
อ่า
ละเดี๋ยว
ยอดใหม่เริ่มขึ้นมาหน่อยๆ
เริ่มมาแล้วเดี๋ยวป้าก็ใส่เรื่อยๆนะป้าใส่บ่อยหน่อยก็คือลดจากที่ว่า1 เดือน1 กิโลก็15 วันครึ่งกิโลป้าให้เขากินบ่อยๆเรื่อยๆกินเรื่อยๆฮะเดี๋ยวสีเขียวเนี่ยผมค่อยมารอบหน้าฝากพี่น้องเกษตรกรนี้ครับก็คือสีเขียวผมนั่นคือแทนสูตรเสมอ
โรยเรื่อยๆฮะใช่ใช่ครับ
ก็สูตรเสมอของคุณป้าก็ซื้อมา1,800ของผมนี่ก็คือ699ดังนั้นก็คือใส่ปริมาณเท่ากันเลย
มัน 650
699 50 กิโล
กิโลจ้ะ
ก็คือใช้แทนสูตรเสมอป้าเพราะป้าซื้อ1,800ของผม
ถูกกับ3 เท่า
3 เท่าแต่ว่าเราทำเน้นช่วยนะครับก็คือไม่มีกากน้ำตาลฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยเพราะป้านี่โทรหาผมนี่บอกป้าเครียดอ่ะมาดูเครียด
ใช่
เครียดแล้วเนาะ
จริง ดูครับ
ป้าแห้งมากกัน
มาดูเอาตัวต้นนี้เอาป้าแสดงรักต้นทุเรียนมากเนี่ยซื้อมาจาก
อืม
อืม
ไหนป้าเนี่ย
แล้วก็ไอ้ยังก็ไอ้หมีว่าน่ะ
อ๋อที่จันทบุรีเปล่านี่ดูฮะป้าเขาใส่ปุ๋ยเคมีแล้วมันก็ไม่
จ้า นี่นี่นี่ นี่อ่ะอ่า
ฮะ มันก็ไม่
อ่า
อันนี้มันแรงฮะนี่มันแรงฮะเดี๋ยวแต่ว่าไอ้ของเราเนี่ยมันใส่ปุ๊บมันจะให้แบบเหมือนกับพ่นไม่ได้นะมันเพราะมันยังไม่ได้ดูดซึมเนี่ยเดี๋ยวป้าใส่เรื่อยๆนะยิปซัมนะ
จ้า
แต่ว่าฝากพี่น้องแต่ก่อนด้วยก็คือยิปซัมในท้องตลาดทั่วไป กับของ Dr.Thonไม่เหมือนกันนะครับของผมนี่ใส่ปุ๊บละลายเลยให้พี่น้องเกษตรกร ที่เคยใช้ยิปซัมของยี่ห้ออื่นให้ดูอย่างนี้ครับ ถ้าหว่านลงดินแล้วเนี่ยรดน้ำมันจะต้องลงดินนี่ป้าใส่แล้วมันหายเลยไหมหายลงดินเลยใช่ไหม
จ้าจ้า
มันจะหายเลยนะ
มันจะซึมหายเลยจ้า
มันจะซึม
มันจะซึมทันทีเลยใช่ไหมครับป้า
ทันที
แต่ถ้าเป็นของเทียมหรือของพวกสังเคราะห์หรือว่า ของไม่ใช่ของแท้หรืออาจจะไม่ต้องว่าแท้หรือไม่แท้ดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าของดีอ่ะ
น้องดี
อ่าใช่ครับ
มันจะลงดินเลยนะครับจะไม่อยู่บนดินเหมือนที่เราไปดูที่จังหวัดพะเยา2
จ้า
อ่า
เดือนแล้วก็อยู่บนดินไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะฝากด้วยเดี๋ยวคุณป้าเนี่ยเดี๋ยวครับ
แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ
ครับครับ
เราโรยเนี่ยโรยทีนี้ไม่ต้องแหวกออกได้ไหม
ไม่ต้องก็ได้ได้ครับได้โรยโรยได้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 ครับพอดีคุณป้าเขารักต้นไม้มากเดี๋ยวคุณ
โรยเลยเนาะโรยแล้วก็ โรย
อืม
ป้ามีอินทผลัมด้วยเดี๋ยวขอไปดูด้วยนะแต่ดูต้นทุเรียนก่อน ทุเรียนของป้านี่ก็คือนี่นะครับดูฮะ ป้าก็โทรหาเนี่ยเขา
ทั้งแปลง
มีที่นี่
คือ
แมลงลงด้วย
ตัดหญ้าไว้รอยังไม่เสร็จเลยฝนตกก่อน
โอเคนี่คือหนักก็คือต้น เดี๋ยวใช้ ใช้อันเนี้ยใช้ยิปซัมเนี่ย
จ้ะ
ในกรณีอย่างนี้ก็คือใช้อย่างนี้ก็ได้ป้าโรยบนดินบนนี้ก็ได้
อ๋อเออ
ไม่เป็นไรพรมก็ได้ ให้มันเกาะติดนิดนึงมันไม่กินพอไม่กินมันค่อยมายุ่งแต่ว่ามันจะสู้ที่กินทางดินไม่ได้
เพราะว่ายังไม่ได้ถามอาจารย์เผื่อทำผิด
โอเค ได้ โอเคได้เพราะอย่างนี้ถ้ากินทางดินอย่างนี้ดีอะมันกินเข้าไปในต้น
ใช่ไหมล่ะ
ออกทางใบมันก็มากัดมันก็จะหนีแต่ตอนนี้มันยังโอเคละ มันยังไม่กินไม่ได้เราก็พรมๆไปก่อนสรุปแล้วก็คือของคุณป้าเนี่ยก็คือหนึ่ง เป็นห่วงเรื่องแมลงกับไม่โตไม่ออกใส่ปุ๋ยก็ไม่ออก
ไม่
ยอก
ออกยอดแต่มันเหมือนกับเล็กๆอ่ะเนี่ยอาจารย์เนี่ย
เล็กๆอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ มันอย่างนี้นะมันไม่ยอมอ๋อ
งาเนี่ยเหมือนกับหางแย้เนี่ยเขาเรียกกันใช่ไหมเนี่ย
โอเค โอเคเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ยิปซัมไปหาย
จ้ะ
เดี๋ยวขอไปดูอินทผลัมของป้าด้วยนะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูดิ
เนี่ยแหละเป็นทุกนั่นเลย
อ๋อนี่ดู แล้วอินทผลัมนี่ป้าปลูกมานานนะครับเนี่ย
3 ปีค่ะ
3 ปีนะโอเค
3 ปีแล้วเข้าปีที่
เดี๋ยว
4
ดูทุเรียนก่อนทุเรียนนี่คือหนักเลยเดี๋ยว
หนัก <laughs> ป่วยหนักเลยเนาะ
เข้าไปดูอินทผลัม ครับ โอเคนี่คือครับดูครับ
เนี่ยละหัง
ผมรู้แล้วทำไมป้า โทรหาบ่อย
โทรมาบอกให้ป้านี้
พี่น้องเกษตรกรครับคือว่าโทรแบบว่าเดี๋ยวชั่วโมงโทรเดี๋ยวชั่วโมงโทร แต่เข้าใจแล้ว
คนอื่นเขาไม่สนใจอ่ะเนาะ
เข้าใจแล้ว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 
ป้าทำป้าก็อยากได้ผลงานเหมือนกัน
ก็คือ โทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรรู้แล้วก็คือโอเคเดี๋ยวป้าไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ปัญหาด้วยยิปซัม Dr.Thon นะฮะก็คือ
จ้า
ป้าโรยนะโรยแล้วก็แต่ป้าสังเกตไหมพอรดน้ำแล้วมันลงดินใช่ไหม
จ้าลงเลยดินเลยจ้า
ลงเลยมันจะลงเลยอ่ะมันมองไม่เห็นนะ
จ้า
โอ้มันก็น่าเครียดนะป้าซื้อ
ไอ
ขออนุญาตถามนะ
้
ซื้อมาต้นเท่าไหร่เนี่ย
มัน
ประมาณคร่าวๆส่งด้วย
ทั้ ง ค่ารถไม่ไปเองค่าน้ำมันรถมาไปเที่ยวไปอะไรด้วยนะ
อ๋อไปเอง อ๋อ ตกต้น
มันตก 1,500
โอ้
โอ้
พี่น้องเลยว่า มาถูกบ้านและบ้านเศรษฐี
อา
ต้นละ 1,500
ละ 1,500
ครับ
ต้นละ 1,500เดี๋ยวป้าเดี๋ยวผมมาขายป้าต้นละ200
ยิ่งชอบแหละเนาะนู่นนี่จะทำให้ใหม่อีกอ่ะ
อ๋อแบ่งนู่นแบ่งนู่นนะแม่นะเดี๋ยวให้ติดต่อป้าออนกับป้ามนนะที่นู่นเขาป้าเขาขายต้นไม่ถึง100 บาทไม่เป็นไรแต่ว่านี่ทุนปั้น 1,500นี่แสดงว่าป้ารวยมากเดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานนะวันหลังผม
จ้าจ้าจ้า
มาที่บุรีรัมย์ป้าต้องดูแลผมแล้วตอนนี้ต้องดูแลแล้ว
เอ้ ยมาเลยมาเลย
นี่ดูครับพี่น้องแต่ก่อนครับดูครับนี่ก็คือแบบมันอย่างเงี้ยเขาป้าก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็มันไม่กินฮะไม่กินไม่เป็นไรเดี๋ยว แล้วก็ดินลูกรังแล้วมันถมมันก็ไม่โอเคด้วยแหละเดี๋ยว
อืม
ผมจะหาอย่างนี้ รอบหน้าเนี่ยผมจะเอาผสม ไอตัวดินผมมาช่วยป้านะแล้วก็ป้าก็ใส่โรยเรื่อยๆเพื่อให้ฟื้นฟูดินเพราะนี่มันเป็นดินลูกรัง
จ้า จ้า
ธาตุอาหารพอใส่ปุ๊บเนี่ยมันกินเลยพอกินเลยนี่มันไม่ตกค้างไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะมารอบหน้าผมจะมาให้นะฮะป้าก็โรยๆหวานๆไปนะครับดูนะครับพี่น้องแต่ก่อนครับนี่มานี่โอ้ป้าโอ้ผมเชื่อแล้วทำไมป้าเครียด
เครียดเลยเหรอเนาะ โอ้ยวันไหนที่มาเนาะมาดูให้ป้านี่เดี๋ยวนะ
แสดงมาก็คุ้มค่ามากป้าเพราะว่า คือป้ารักต้นไม้จริงๆไงนี่ดู
จ้า
อย่างเงี้ยพี่น้องแต่ก่อนนะเวลาปลูกทุเรียนต้องพยายามดูนะฮะว่าเวลารากฝอยเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแต่ของป้าเนี่ยลูกรังเยอะนะครับพยายามดูแล้วก็ที่เขาไม่กินเนี่ยเพราะหนึ่ง
จ้า
เอา เคมีบางทีเนี่ยพอใส่ปุ๊บบางทีฝนตกฟ้าร้อง อาจจะหายไปแต่ยิปซัมพอใส่ปุ๊บลงดินมันกินทันทีนะครับนี่ดูครับที่ป้าเขาเครียดจะโทรหาผมบ่อยผมรู้แล้วเพราะอะไร ต้นละ1,500ก็สมควรเครียดอยู่ <laughs> ต้นละ1,500วันหลังผมต้องมาขายป้าแล้วต้นละ1,500เนี่ยเอาต้นละ200ป่ะ อันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าสังเกตนะเดี๋ยวป้าใช้ยิปซัมไปสัก2 รอบเนี่ยมันจะเริ่มแตกใบออกมาเริ่มจะมีกิ่งก้านออกมาอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนี่ก็เริ่มมันจะดีขึ้นแน่นอนนะนี่ใส่ไปกี่วันนะกี่วัน7-5 วันได้ไหม
4 วันค่ะ
4 วันไม่เป็นไรร
สี่วัน
28
อให้สัก15 วันนะครับแล้วก็ดีแน่นอนนะครับป้า
15 วันใส่อีกกิโลหรือครึ่ง
แต่ให้แนะนำนะแนะนำป้าพี่ตะวันออกไปทางไหนนี่
โอ้อันนี้
ทางนี้นะคืออย่างนี้พี่น้องเกษตรกรครับ
จ้ะ
ศูนย์ภาคเหนือภาคอีสานไม่ใช่ภาคใต้เนี่ย เราน่าจะมีพี่เลี้ยงก็คือปลูกกล้วย บังแดดสองทิศ
ใช่เพื่อให้เป็นร่มเงาของมัน
ซ้ายกับขวาเนี่ยปลูกคือบังไว้แล้วครับแล้วก็มันจะเก็บน้ำได้ด้วยนะฮะคือสมควรอย่างยิ่งเพราะว่ามันบังร่มเงา สองทิศทิศออกกับตกเนี่ยผมแนะนำนะแย่จะดีกว่า
ใช่
กินสองต้น
เพราะว่าระหว่างรอต้นทุเรียนโต
สองต้น มันจะโตมันจะได้บังแดดได้
ทีนี้เราฝังตรงนี้ใช่ไหม
เราก็จะได้กล้วยเอาไปขายได้ด้วยครับ
ได้เลยนู่นเลยนู่นเลย
ฝังนู่นไม่ฝังนี่
นี่นี่เลยนี่นั่นแหละแค่นั้นเองนะครับคือเป็นเทคนิคง่ายๆฮะ
ใช่
แล้ว
กล้วยเก็บขายได้ด้วยฮะ
ทั้งห มดป้านี่ปลูกทั้งหมดกี่ต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
41 ต้นค่ะ
41 ต้นต้นละ1,500โอ้โหรวมไปหลายหมื่น
อืม
<laughs> ต้นละ1,500โอ้โหป้าได้กล้าลงทุนมากเลยถือว่าสุดยอดเลย
ก็นั่นแหละก็อยากได้เนาะ
60,000
อยาก
ตาน่ะ แต่ก็ แกยังไม่เสียน่ะแกเพิ่งเสียได้ปีเดียว
อ๋อเพิ่งเสร็จปีเดียวอ๋ออ๋อ
จ้ะแกชอบทีนี้แกก็พาทำโคกไว้
อืมอืม อืมอืมอืม
ยังไม่เอามาลงเลยแกตายก่อน
อืมอืมแต่ต่อยอ๋อเลยอ๋อ
ก็เลยทำให้แกดูนะ
ทำโอเคให้แกดู แกเข้ามาดูแถวนี้ผมมาแล้ว <laughs> แล้วป้าโทรบ่อยแกมาแล้ว <laughs> แต่ผมมาก็เมื่อวานไปดูของ
อืม
ลุงชื่อลุงพุทธปรากฏว่าต้น9 ปี ทบลงทั้งดงเลยฮะใช้ของเป็นไม่รู้เป็นแสนๆก็ไม่อยู่ผมไปทำให้เนี่ยเดี๋ยวก็เลยมาของป้าเสร็จของป้าก็จะออกไปของ
จ้ะ
ลุงภูอยู่ที่โคราช
จ้ะ
แล้วก็เลยไปชุมพรต่อนะครับพี่น้องแต่ก่อนครับดูนะฮะผมกี่ต้นมันก็มาเพราะผมรู้ว่า
สังเกตดู
เหมือนคุณป้าเนี่ยแค่ฟังเสียงก็รู้แล้วรักต้นไม้
จ้ะ
ป้าบอกมาดูแน่น้ำแน่นะ
โอ้ยมาเบิ่งให้ป้านี่แต่เนาะว่าอาจารย์นี่แต่เนาะ
หายนะป้ามั่นใจได้ไงว่าผมดูใน
จ้ะ
YouTube นะ
จ้ะ
ติดตาม YouTube
จ้าตาม YouTube ว่า
YouTube
ของใครอ่ะที่บอกว่า ต้นไม้ก่อนใช้
อ๋อครับครับอ๋อ
หลังใช้
ของผู้ใหญ่สมพงษ์
เอาหลังใช้เอาของผู้ใหญ่สมพงษ์
ก่อน จ้านั่นนะ
ใช่ครับ
ฝากผู้ใหญ่สมพงษ์ด้วยนะคือผู้ใหญ่สมพงษ์เนี่ยเป็นคนเจ้าแรกนะที่ลองกับทุเรียนเมื่อก่อนแกก็ไม่เชื่อผมบอกจะไม่ต้องโค่นทิ้งแกก็สั่งซื้อมาจากชุมพร300
จ้า จ้า ป้าดู
ต้นปรากฏว่าไม่ต้องปลูกอะรอดดังนั้นพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องเชื่อผมนะฮะดูใน YouTube แล้วก็มีเบอร์โทรแต่ละท่านโทรไปสอบถามเองนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยผมอาจจะไม่แม่นเรื่องการใส่อย่างไรแต่ผู้ใหญ่สมพงษ์ก็ดีกว่าเขาจะแม่นกว่านะครับงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตป้าไปดูอินทผลัมของป้าด้วยนะโอเคนะครับ
อินทผลัมอันนี้พอใจแล้วใช่ไหมดูให้ป้า
พอใจแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขได้นะดูว่า
แก้ไขให้ป้า
ของป้าก็ปลูกหลายหลายต้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว ดูเสร็จปุ๊บโอเค แก้ไขก็คือไม่ต้องแก้ไขอะไรมากก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเนี่ยก็คืองดไปก่อน ใส่ยิปซัมก่อนให้ใบมันแตกดีฝากพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ครับในกรณีที่เขาป่วยอย่างนี้นี่เขาเรียกป่วยฮะเขาไม่กินปุ๋ยก็คือใส่ยิปซัมก่อน2 เดือนแรกงดปุ๋ยทุกชนิดนะฮะงดปุ๋ยทุกชนิดแล้วก็ใส่ยิปซัมไปก่อนแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็งดอินทรีย์ก็งดแล้วก็ให้เขากินยิปซัมจนว่าออกใบมาดีแล้วเดี๋ยวผมมาดูอีกทีนึงป้าก็ถ่ายไลน์ส่งให้ผมดูก็ได้นะครับเดี๋ยวเทคนิคขอไปดู ยิป
อินทผลัม
อินทผลัมของป้าโอเคครับโอเคครับ